Review AI Limit Dark Souls สไตล์อนิเมะถ้าเปรียบตระกูล Dark Souls เหมือนอาหารบุฟเฟ่จานละพันห้า AI Limit ก็เหมือนร้านบุฟเฟ่ราคา ร้อยเก้าสิบเก้า ถึงจะไม่หรูหราเท่า แต่ก็ได้รสชาติเหมือนกัน ระบบแทบจะถอดมาจาก Dark Souls สิ่งที่เห็นต่างน่าจะมีแค่การเคลื่อนไหวในจังหวะหลบที่เหมือนจะง่ายกว่า แต่ก็จะดูไวหน่อยตรงที่มีมี dash หลบซ้ายขวากว้างกว่า ส่วนใหญ่ทำได้ดีไม่ค่อยติดขัด อาวุธมีให้เลือกพอประมาณ มีผลต่อการเล่นบ้างพอสมควร โดยเฉพาะ skill ที่มีความรู้สึกว่าบางอันก็ดีเวอร์ บางอันก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้เลยศัตรูมีไม่มาก เอาของเดิมมาใช้บ่อยไปนิดนึง บางตัวก็หันให้เราจิ้มอย่างบ่อย แต่ขณะที่บางตัวแม่งรอแทงเราเลย ระบบป้องกันนั้นเป็นระบบที่แยกมาต่างหากเลยสำหรับเกมนี้ มีให้เราเลือกเซตตั้งแต่การ parry ตั้งโล่ แล้วก็ dodge แบบไกลๆ หรือไม่มีอะไรมาเลย ปรับเป็นท่าโจมตีแทน ซึ่งระบบ parry เกมนี้เรียนรู้ได้ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ จังหวะ frame ค่อนข้างจะมีให้เยอะ ไม่ต้องเป๊ะๆแบบพวก Sekiro เลย ในส่วนของพวก skill และความสามารถพิเศษก็มีทั้ง skill จากอาวุธ แล้วก็มีพวกเวท skill ในส่วนของการป้องกัน ซึ่ง skill ทั้งหมดที่ว่ามานี้จะใช้พลังงานอันเดียวกัน ระดับความยากนั้นขึ้นชื่อว่า Souls มันแน่นอนมันยากอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเล่น Souls มาหลายๆภาคแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหากับเกมนี้เท่าไหร่ ส่วนคนที่มาใหม่อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ในส่วนโครงสร้างของฉากนั้น แผนที่มีความซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่ง ทางเชื่อมถึงกันก็มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละโซนนั้นอาจจะเชื่อมต่อกันอีกประมาณ สอง โซนถึง สาม โซนไม่เกินนี้ รางวัลจากการสำรวจของ AI Limit นั้นอยู่ในระดับปานกลาง มีดีบ้างแย่บ้างก็คละกันไป แต่ไอเทมสำคัญที่เป็นประเภทพวกเพิ่ม max ขวด potion ต่างๆ เราจะได้จากการออกสำรวจแผนที่ในโซนโซนนั้นเท่านั้น มีน้อยมากที่จะได้จาก quest reward บรรยากาศในเกมก็พอใช้ มีตั้งแต่ท่อน้ำ เมืองสลัม ในป่า ลามไปถึงบนสวรรค์ ซึ่งจะมีเรื่องเล่าในเกมบ้างหรือ cutscene เนี่ยเล็กน้อย พอก้อมแก้ม จุด save นี่ต้องบอกว่ามีให้เกลอมาก ตั้งแต่หน้าบอส หลังบอส กลางทางต้นทางเต็มไปหมดไม่ต้องห่วงว่าตายแล้วจะวิ่งมาไกล ระบบอัพ stat ก็อิงตามมาตรฐานเกมตระกูล Souls ได้เลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ระบบประสบการณ์กับค่าเงินถือว่าฟาร์มไม่ยากเลย โดยเฉพาะยิ่งหลังๆ มีให้เหลือกินเหลือใช้เลย จะมีแค่ช่วงแรกที่เราจะรู้สึกลำบากกับชีวิตนิดหน่อย เกมนี้ตายแล้วเสียอย่างเดียวคือเงินกับของที่เราใช้ฟาร์มไว้สู้หัวหน้า ซึ่งจะเสียมากเสียน้อยนั้นขึ้นอยู่ไอเทมที่สวมใส่ เนื้อเรื่องเล่าแบบ Souls-like อ่านเอาจากไอเทม เอ็น พี ซี พูดน้อย มี cutscene ให้นิดหน่อยตามเป็นภาษาพล็อตเรื่องก็ทั่วไปตัวเอกไม่รู้อะไรเลย ก็เรียนรู้เอาจาก lore ในเกม หรือจากคำบอกเล่า เอ็น พี ซี ใบ้เอามาเรื่อยๆ ส่วนกราฟิกก็สวยตามมาตรฐานเกมที่เป็น cel shade ตามปัจจุบัน แต่ไม่ค่อยเห็นตัวละครมีอารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่ หน้าดำคร่ำเครียดสไตล์ตระกูล Souls เกมนี้ไม่ค่อยมี bug มีบ้างนิดหน่อย แต่ไม่กระทบผลการเล่น ต้องบอกว่ามาทั้งดุ้นไม่มีอะไรใหม่เหมือนเกมอื่นเป๊ะ ถ้าเป็นแฟนตัวยงของเกม Souls จะรับรู้ได้ว่าบางระบบนู้นมาจากเกมนี้ บางระบบนี้มาจากเกมนู้น ถ้าจะให้เปรียบเทียบเกมอยู่ในมาตรฐานอันไหน ก็น่าจะย้อนกลับไปตั้งแต่ Dark Souls ภาคแรกภาค สอง แต่โดยรวมแล้วแม้ว่าเกมจะไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่ๆ แต่ว่าด้วยองค์ประกอบที่มันทำได้ตามมาตรฐาน และราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับเกมที่ออกใกล้กัน โดยไม่ถึงครึ่ง ชั่วโมงการเล่นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงในการจบรอบแรก แต่ก็จะเก็บได้เกือบหมดทั้งเกมแล้ว อาจจะมีส่วนน้อยที่จะวนไปเล่นรอบ สอง ได้ต่อ ถ้าใครเป็นแฟนตัวยงของเกม Souls และอยากนึกถึงบรรยากาศเก่าๆใน Dark Souls แต่เพียงแค่เปลี่ยน skin หามาลองได้เลยครับ